สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทีเด็ดมาแนะนำนะครับ เป็นทีเด็ดลอยเล็กนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับเอ่อ บอกเลยว่าทีเด็ดเด็ดจริงๆครับ ตัวนี้เก่งเลยครับใครใครที่ชอบไก่แข้งไวปากไวนะครับ มีแข้งหน้าเดินเตะเดินทำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ แข้งไวปากไวบ้าตีนะครับ นี่ครับไวนะครับ คือตามรอยเขาเลยนะครับ ทีเด็ดลอยเหนือนะครับลอย รอยเล็ก สองจุดสาม นะครับ แต่ไวมากนะครับ แล้วก็แม่นนะครับ แม่นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกถ่ายนะครับ ผมพอถ่ายเต็มมาผมเอามาซ้อม ทีนี้ มันเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ตรงปลาย ปลายตอของเขาเนี่ย เหมือนจะช้ำนะครับ ช้ำทั้งสองข้างเลย นะครับ ปลายตอ ใครที่ อยากได้พ่อไก่ ผมจะแบ่งทำสายให้ หรือว่า ใครรอได้ครับ เอาไปรอ ให้ตอเขาหาย ตัวนี้เล่นได้ครับ เล่นได้ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ เนี่ย อันนี้ผมก็เอามาทำเป็นโปรปีใหม่ให้นะครับ นี่ครับ สวยครับ ตัวนี้นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ใครรออยู่นะ ผมแนะนำครับ